เอา cheers ไหม Now we are dinner with father. Cheers.
Cheers.
Thank you, father. Bye bye.
Okay, bye.
เราจะต้มเนื้อก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อจากเนโต้นะคะ อกเลดหรือจะเป็นตรงขั้วตับนะคะ ราคา 51.9 หรือ 52 โครนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะจุ่มโอ้ย ใส่แล้วก็ บีบใบใส่ ระหว่างที่รอเราก็จะมาทำเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นชาลอต ชาลอตก็คือหอมแดงนะคะ อันนี้เป็นหอมขาวเห็นไหมคะ สีแตกต่างกัน เราก็จะหั่นแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ไม่สวยก็แต่หั่นไปเครื่องแกงนะคะ หั่นไปเลย ได้แล้วนะคะเราจะข้าวซอย วันนี้สามีมาช่วยทำความสะอาดนะคะทำก็ชมกัน นี่ เราก็เอาค่ะ ทีนี้เราก็ตักเนื้อออกก่อนนะคะ เนื้อตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ติดกับขั้วตับนะคะ เห็นไหมคะ เป็นริ้วๆเลย เดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นก่อนนะคะ เราก็มาผัดเครื่อง ผัดเครื่องด้วย เอากระทะมา ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ได้เครื่องแกงสำเร็จมานะคะ ใส่ไป ผัดลงไป ใส่ไปก่อน เนี่ย โอเค พอเราผัดเครื่องแกงจนหอมนะคะ เราก็ใส่กะทิลงไป หัวกะทิข้นๆ คน ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป จุ่ม กะทิลงไปหน่อย ใส่น้ำตาลปึก ใส่ MSG ใส่เกลือ รอให้น้ำตาลละลายก่อน จุ่มจุ่มจุ่ม แล้วก็มาเนื้อนะคะโอเคเนื้อจุ่ม โอเค ก็ใส่เนื้อลงไป จุ่มจุ่ม โอเค แล้วก็ย้ายมาใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อจุ่มเหมือนเดิม โอ้ไปเลย เอาน้ำหางกะทิมาเทใส่ โอเค ปิดฝา จุ่ม เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกเผากันนะคะ แล้วก็ใส่ oil ลงไป ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป ก็ค่อยๆ ให้เขาค่อยๆเดือดนะคะ Baby, you like like this? You like more chili ไหม
For me, I need too much, but Father also like chili.
โอเค I make and put in the bottle.
Yeah, very good.
อันนี้จะเป็นต้ม
Maybe I walk this one again.
ออกออกมาดูออกออก จะเป็น นี่ เนื้อตุ๋น อร่อยละ เกลือไหม Yeah, but need more salt. โอเค เปิดไฟให้มันหอมๆนะคะ I wanna put garlic oil for you. Maybe good smell. Garlic oil. แล้วก็ตุ๋นไปนะคะ ตุ๋น อร่อยละ Baby, you wanna taste? อร่อยไหม อ๋อ อร่อย <laughs> Now it's coming, you see? อร่อยไหมอีก Good smell ไหม เออ Good smell. You see? You see? ป๊าป๊า taste เออ หอมไหม <laughs> Now we taste one. อร่อยไหม
Very good taste.
โอเค Good already นะ
Good already.
This finish ไหม
Yeah, finish.
โอเค
Be careful not burn.
โอเค
Last time I burned a little.
โอเค Finish. Now hubby cooking noodle ข้าวซอย
Oh, the hardest part.
โอเค very hard. And the soup already done. We just waiting father to come to eat with us.
Okay, good.
โอเค good. ตอนนี้นะคะเดือดแล้ว ฉันก็จะยกลง จุ่มที่ใส่ ฮ้อนนะ เทออกนะคะปุ่ม มา put cold water เหรอ นี่ข้าวซอยได้เลย Cold water.
I not even need a lot of oil, man.
Yeah, deep fry. You will cook deep fry noodle.
Like that, man?
Okay, good.
Need more oil.
<laughs> Okay. โอเค อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยดีเหรอโอเค To mention the oil hot.
Yeah, if you see bubble when you put the wood,
อ๋อโอเคโอเคโอเค
then hot. I learned from Uncle Roger.
Uncle Raja, okay. Uncle Raja will like you because we use more MSG.
You see?
This is ข้าวซอย no Italian baby. <laughs> Oh, good. You see look nice. Yeah, just for crispy, okay.
Yeah, only for crispy. You see?
Fry ข้าวซอย Be careful นะ จุ่ม
Boom!
Boom. Yeah. Yes, very fast. ฮ้อนไหม Almost burn. <laughs> Almost. Okay. I think.
Maybe better I cook first,
Yeah, okay. We put the net to remove them.
Already?
Yeah, I think already done. Remove, remove.
Need more, man.
No, remove now.
Remove?
Yeah. โอเคไหม อืมฮ้อนโอเคนี่พ่อเข้ามาแล้วนะคะเราก็เตรียมเสิร์ฟ
Okay.